สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดอยู่นะคะจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย และวันนี้เราจะทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า ส่วนรหัสนะคะก็คือ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย จำนวนสองจำนวนเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า การเปรียบเทียบจำนวนที่มีสองหลักมีวิธีพิจารณาดังนี้นะคะ เรามาดูวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดนะคะมากกว่าจำนวนนั้นจะต้องมากกว่านะคะ เช่น ห้าสิบสี่ กับ สามสิบเก้า ให้เราพิจารณาดูเลขโดดในหลักสิบของทั้งสองจำนวนนะคะ เช่น ห้าสิบสี่ เลขโดดในหลักสิบของ ห้าสิบสี่ ก็คือเลขอะไรคะ คือเลขห้าใช่ไหมคะ มันจะต้องมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ส่วน สามสิบเก้า เลขโดดในหลักสิบของ สามสิบเก้า ก็คือเลขอะไรคะ เลขสาม ซึ่ง สาม อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ งั้นก็แสดงว่า ห้าสิบ มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบ คะ ถูกต้องค่ะ มากกว่า สามสิบ นะคะ ดังนั้น ห้าสิบสี่ กับ สามสิบเก้า ห้าสิบสี่ จะต้องมากกว่า สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปภาพกันบ้างนะคะอ้าวนักเรียนช่วยครูนับแถวบนก่อนลูก หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย แปดหน่วย ห้าสิบ กับแปดหน่วยก็จะได้ว่า ห้าสิบแปด นะคะ อ่าแถวที่สองค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ สี่สิบ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบ กับหกหน่วยก็จะได้ว่า สี่สิบหก นะคะ อ่านักเรียนสังเกตที่หลักสิบนะคะ หลักสิบของแถวบนก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ อ่าหลักสิบของแถวบนเลขห้ามีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ส่วนอ่า หลักสิบของแถวข้างล่างก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะ ห้าสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบคะอ่าห้าสิบมากกว่าสี่สิบนะคะ ก็แสดงว่าห้าสิบแปดมากกว่าสี่สิบหกนะคะ เราก็ใส่สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือห้าสิบแปดใส่สัญลักษณ์มากกว่าสี่สิบหกได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะคะอ่าช่วยครูนับค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สามสิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สามสิบกับสี่หน่วยนะคะ แถวล่างค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม กับสามหน่วย สี่สิบ กับสามหน่วยก็จะได้เท่ากับสี่สิบสามนะคะอ่าสังเกตที่หลักสิบข้างบนนะคะ นับได้สามสิบสี่ สามอยู่ในหลักสิบก็จะต้องมีค่าเท่าไหร่คะ สามสิบ ถูกต้องไหมคะ ข้างล่างดูที่หลักสี่ หลักเลขสี่หลักสิบนะคะ สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะ สามสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบคะอ่าถูกต้องค่ะ สามสิบจะน้อยกว่าสี่สิบนะคะ งั้นก็แสดงว่าสามสิบสี่น้อยกว่าสี่สิบสาม อ่าเราก็มาใส่สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ สามสิบสี่ ใส่สัญลักษณ์น้อยกว่าแบบนี้นะคะ สามสิบสี่ น้อยกว่าสี่สิบสาม แบบนี้นะคะ วิธีที่สองนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากันนะคะ ให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดน้อยกว่าจำนวนนั้นจะน้อยกว่านะคะ เช่น ห้าสิบสอง กับ ห้าสิบเก้า อาจาก ห้าสิบสอง และ ห้าสิบเก้า มีหลักสิบเท่ากันคือเลขอะไรคะ อาเลขห้าใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากันด้วย ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยก็คือเลขสองกับเลขเก้าใช่ไหมคะ ห้าสิบสอง เลขโดดในหลักหน่วยก็คือเลขอะไรคะ เลขสองใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับสองนะคะ ห้าสิบเก้า เลขโดดในหลักหน่วยก็คือเก้า มีค่าเท่ากับเก้า งั้นก็แสดงว่าสองมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะ อ่า น้อยกว่า ถูกต้องค่ะ สองน้อยกว่าเก้านะคะ เราก็เขียนสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าสิบสอง น้อยกว่าห้าสิบเก้านะคะ อ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าอันนี้มีรูปภาพ นักเรียนช่วยครูนับด้วยค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ กี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม หกสิบ กับสามหน่วยก็จะเขียนได้ว่าหกสิบสามนะคะ แถวข้างล่างค่ะ นักเรียนช่วยครูนับค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสิบ กับห้าหน่วยก็จะได้ว่าหกสิบห้านะคะ อ่ะเราก็จะตั้งเลขสองตัว หกสิบสาม กับหกสิบห้า เราดูที่หลักสิบ หลักสิบคือเลขอะไรลูก อ่า เลขหกใช่ไหมคะ หกสิบ มันก็เท่ากับหกสิบไหมคะ เท่ากันนะคะ อ่า แล้วก็ไปดูที่หลักหน่วยค่ะ เปรียบเทียบที่หลักหน่วย ข้างบนหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขสาม มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าสาม แล้วก็ข้างล่างหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขห้า ก็มีค่าเท่ากับห้านะคะ สามกับห้า สามมากกว่าหรือน้อยกว่าห้าคะ อ่า น้อยกว่าใช่ไหมคะ สามน้อยกว่าห้า งั้นก็แสดงว่า หกสิบสาม น้อยกว่าหกสิบห้า ถูกต้องไหมคะ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้ว่า หกสิบสาม สัญลักษณ์น้อยกว่าแบบนี้นะคะ หกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สามกันนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน และหลักหน่วยเท่ากัน จำนวนทั้งสองจำนวนจะเท่ากันนะคะ เช่น ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักสิบนะคะ จาก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ มีเลขหลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขสอง เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็มาดูที่ว่าเลขโดดในหลักหน่วย เลขโดดในหลักหน่วยจาก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ มีเลขหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขสี่ เท่ากันไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ นั้นก็แสดงว่า ยี่สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เราก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบนะคะ แถวที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนช่วยครูนับนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย สาม หน่วย สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ สาม หน่วย ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สี่สิบสาม นะคะ แถวที่สองค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับอีกกี่หน่วยคะ หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย สาม หน่วย สี่สิบ กับสาม หน่วย ก็จะได้ สี่สิบสาม เท่ากันไหมคะ อ่ะ ลองมาดูกันต่อนะคะ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสาม เราดูที่เลขหลักสิบก่อน เลขหลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขสี่เหมือนกันใช่ไหมคะ สี่เหมือนกันก็คือสี่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นะคะ เราไปดูที่เลขหลักหน่วยค่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสาม เท่ากันไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ สาม เท่ากับสาม ก็แสดงว่า สี่สิบสาม ที่อยู่ข้างบนนะคะ เท่ากับ สี่สิบสาม ที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ แล้วก็มาเขียนสัญลักษณ์เท่ากับได้แบบนี้นะคะ สี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบสาม ม ข้อควรสังเกตในการเปรียบเทียบกันนะคะ จำนวนนับที่มีหลักเดียวนะคะย่อมน้อยกว่าจำนวนนับที่มีสองหลักเสมอนะคะเช่น เก้า น้อยกว่า เก้าสิบ เก้า มีหลักเดียวส่วน เก้าสิบ สองหลักมันก็จะน้อยกว่าอยู่เสมอนะคะ การนับจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะจำนวนสองจำนวนนั้นอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันอย่างใดอย่างหนึ่งกรณีสองจำนวนไม่เท่ากันจะต้องมีจำนวนหนึ่งต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่งเสมอนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาลูกสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คืออะไรคะเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะทุกวิชาด้วยค่ะที่เรียนในสมุดนะคะถ้าเป็นเลขนักเรียนก็ต้องเขียนเลขด้วยศูนย์ถึงเก้าไทยแล้วก็ศูนย์ถึงเก้าอาราบิก ที่นักเรียนสังเกตเห็นกากบาทไหมลูกนั่นหมายความว่าอันนั้นให้เว้นหนึ่งช่องนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องกากบาทตามครูนะคะให้นักเรียนนับเอานะคะ อ่าเสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยแล้วก็มาเขียนคำสั่งตามครูนะคะจงใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ลอกโจทย์ตามครูเลยลูกอ่ะลงมือลอกโจทย์เลยค่ะ เมื่อนักเรียนลอกโจทย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะอ่ะดูอันแรกก่อนลูกสี่สิบสามกับยี่สิบสามเราดูที่หลักสิบก่อนใช่ไหมคะหลักสิบตัวหน้าก็คือเลขสี่เลขสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบเสร็จแล้วเราไปดูหลักสิบอ่าตัวที่อยู่ข้างหลังก็คือเลขอะไรคะเลขสองเลขสองอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับสองสิบ สี่สิบกับสองสิบ สี่สิบมากกว่าหรือน้อยกว่าคะอ่ามากกว่ามากกว่านักเรียนก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยค่ะ ต่อไปดูอันที่สองค่ะเจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสองดูหลักสิบก่อนหลักสิบก็คือเลขเจ็ดกับเลขอะไรคะเลขเจ็ดมีค่าเท่ากันไหมลูกอ่ามีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเหมือนกันเสร็จเมื่อมันมีค่าเท่ากันแล้วก็ไปเปรียบเทียบที่หลักหน่วยหลักหน่วยคือเลขสองกับเลขสองซึ่งมีค่าเท่าอ่ามีค่าเท่ากับสองเหมือนกันไหมคะเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเจ็ดสิบสองมันก็ต้องทำไมคะเท่ากับเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะที่เหลือให้นักเรียนลองทำเองนะคะอ่านักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะนักเรียนถูกทุกข้อไหมลูกอ่าเก่งมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ถูกหมดนะนักเรียนก็ฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะทำได้เองนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ